สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ Anews Time วันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้มาเน้นย้ำสำหรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ หลังจากที่เมื่อวานแอดมินได้สรุปทุกกลุ่มไปนะครับ ทั้งเรื่องของสวัสดิการและก็มาตรการเพิ่มเติมว่ามีกลุ่มไหนได้รับความช่วยเหลืออย่างไร กลุ่มไหนที่ยังต้องรอความชัดเจน แต่สำหรับวันนี้นะครับ ขออนุญาตเจาะประเด็นไปในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ หลักๆ สาม กลุ่มใหญ่ที่อาจจะมีบางท่านยังเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่ เพราะว่ามีการพิมพ์คอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับ เริ่มกันที่โครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับ เมื่อเช้ามีเปิดลงทะเบียนรอบเก็บตกไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สิทธิ์ ก็แอดมินเข้าไปดูประมาณ แปดโมงกว่าๆเนี่ยสิทธิ์เต็มเรียบร้อยนะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งจะลงทะเบียนใหม่ก็เตรียมตัวนะครับ ดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะครับ ในระบบแจ้งขึ้นมาให้ท่านดำเนินการอย่างไร ก็ให้ดำเนินการไปตามนั้น โดยเฉพาะบางท่านที่ยังไม่เคยนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับ ไปยืนยันตัวตนที่ตู้สีเทากรุงไทย ท่านอาจจะต้องดำเนินการขั้นตอนนี้ด้วยนะครับ แม้ว่าบางท่านไม่ได้ทำก็ใช้สิทธิ์ได้ แต่ขั้นตอนเงื่อนไขของกระทรวงการคลังและของธนาคารกรุงไทยก็กำหนดไว้ว่าจะต้องนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปทำการยืนยันตัวตนที่ตู้สีเทากรุงไทย จึงจะเริ่มใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสามได้นะครับ ส่วนคนเก่าที่รับสิทธิ์มาตั้งแต่เดือนกรกฎานะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เดือนตุลา หนึ่งพันห้าร้อย ใครใช้หมดแล้วเมื่อเช้าวันนี้ก็เงินเข้าเรียบร้อย หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือใครใช้ยังไม่หมดก็สะสมทบยอดรวมกันนะครับ ใช้ได้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ นะครับ ภายใต้โครงการคนละครึ่งเฟสสาม เงื่อนไขวิธีการเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนนอกจากวงเงินที่เพิ่มเข้ามาอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ส่วนผู้ให้บริการในรูปแบบการซื้ออาหารและเครื่องดื่มออนไลน์นะครับ ก็มีเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งรายก็คือ True Food นะครับ เพิ่มเติมจาก Food Delivery Food Delivery Platform นะครับ ก่อนหน้านั้นมี สอง รายผู้ให้บริการก็คือ Grab กับ Line Man นะครับ แต่ล่าสุดโฆษกกระทรวงการคลังแจ้งว่ามี True Food เพิ่มเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็มีทางเลือกนะครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดติดตั้ง ไม่ว่าจะเป็น Grab ไม่ว่าจะเป็น Line Man ไม่ว่าจะเป็น True Food นะครับ แล้วก็สั่งจ่ายผ่านโครงการคนละครึ่งเฟสสามได้นะครับ อันนี้ก็นำมาแจ้งให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ ไปอีกสองกลุ่มที่ยังมีความเข้าใจอาจจะบางท่านก็ทราบแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้มาทำความเข้าใจกับคอมเมนต์ที่มีท่านผู้ชมได้พิมพ์สอบถามเข้ามาว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่เพิ่มเข้ามา ห้าร้อย เพิ่มกำลังซื้อในวันนี้เนี่ยนะครับ เมื่อเอาไปใช้จ่ายใน ร้านค้าคนละครึ่งแล้วจำเป็นที่จะ ต้อง ใช้ภายในวงเงินที่จำกัดหรือเปล่า เพราะว่าโครงการคนละครึ่งเฟสสามถ้าท่านใช้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังท่านจะใช้ได้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ของภาครัฐ แล้วท่านก็เติมเข้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่คือสูงสุดต่อหนึ่งวัน ใช้ต่ำหรือน้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้ แต่ใช้เกินไม่ได้ นะครับคำว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็คือรัฐหนึ่งร้อยห้าสิบ เราหนึ่งร้อยห้าสิบ รวมเป็น สามร้อย บาท นี่คือยอดวงเงินสูงสุดของโครงการคนละครึ่งเฟสสาม แต่ทีนี้ มันมีกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับกลุ่มพิเศษ หรือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนฐานข้อมูลเดิมจากโครงการเราชนะเนี่ย ได้รับสิทธิ์เพิ่มกำลังซื้อ ซึ่งไอ้ตัววงเงินเพิ่มกำลังซื้อเนี่ย นะครับคนละห้าร้อยบาททั้งบัตรสวัสดิการทั้งบัตรประชาชนเนี่ยนะครับ มันสามารถเอาไปซื้อกับร้านคนละครึ่งได้ นะครับ คำถามของท่านผู้ชมท่านนี้ก็คือ มีจำกัดวงเงินไหมนะครับคำตอบก็คือไม่มีนะครับ ใครที่ได้รับสิทธิ์เงินเพิ่มกำลังซื้อของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนจากกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มพิเศษ เมื่อท่านนำบัตรสวัสดิการบัตรประชาชนไป สแกนกับร้านถุงเงินของโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ไม่จำกัดวงเงินนะครับท่านสามารถใช้ได้เต็มแม็กเลยเข้ามาห้าร้อยท่านก็สามารถซื้อได้ห้าร้อยโดยที่ท่านไม่ต้องเติมเงินเข้าไปด้วยนะครับรัฐเพิ่มวงเงินเพิ่มกำลังซื้อให้ท่านมาเท่าไหร่ท่านใช้ได้เท่านั้นเพียงแต่ว่ามันสะสมไปเดือนถัดไปไม่ได้แลกเป็นเงินสดไม่ได้ นะครับนี่คือความชัดเจนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็คือยิ่งใช้ยิ่งได้แถมหน่อยก็คือ เอ่อมันมีการเพิ่ม e-voucher นะครับบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาอีก สามพัน เป็น หนึ่งหมื่น บาท เพราะนั้นท่านใดที่ใช้จ่ายยอดรวมถึงเมื่อวานคือสามสิบเอ็ดตุลาคมใครใช้เต็มวงเงิน หกหมื่น ไปแล้วอันนั้นท่านก็ได้รับ e-voucher ไป เจ็ดพัน บาทนะครับก็ยังสามารถใช้จ่ายในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานี้ได้อีก สองหมื่น เพื่อรับ e-voucher ในส่วนที่เหลือนะครับส่วนท่านใดที่ยังใช้ไม่เต็มวงเงิน หกหมื่น ก็ยังใช้ได้สูงสุด แปดหมื่น บาทนะครับโดยตอนนี้กระทรวงการคลังก็มีการปรับนะครับท่านสามารถใช้ได้สูงสุดต่อวันผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับจากเดิมเมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมปรับเป็น หนึ่งหมื่น บาทแล้วตอนนี้สามารถใช้ได้สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทซึ่งก็แน่นอนครับไม่จำเป็นต้องใช้ทุกวันแล้วก็เป็นโครงการของคนที่ดูจะมีสตังค์สักนิดหนึ่งโดยเฉพาะผู้รับเหมาพ่อค้าแม่ค้าที่จำเป็นต้องซื้อของเยอะๆนะครับในการที่จะ เอามากักตุนหรือประกอบธุรกิจของตนเองก็จะคุ้มค่าหน่อยกับการใช้จ่ายเพราะว่าได้ e-voucher กลับเข้ามาเป็น เป็นวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วก็สามารถใช้ e-voucher หนึ่งหมื่น นี้ ซื้อของกับร้านที่เข้าร่วมโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ได้นะครับ อันนี้ก็แลกเป็นเงินสดไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็มาเน้นย้ำแล้วก็ทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมให้รับทราบในแต่ละกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่วนการเยียวยากลุ่มอื่นๆมีความคืบหน้า เพิ่มเติมแอดมินจะนำมารายงานให้ทราบต่อไปโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ ปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกัน เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยช่วงนี้การ์ดอย่าตกเพราะว่าประเทศเราก็เริ่มเปิดประเทศแล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะครับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศจากทั้งหกสิบสามประเทศตอนนี้เพิ่มเป็นหกสิบสามประเทศนะครับก็จะเริ่มทยอยเข้ามาที่เมืองไทยพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มที่จะเปิดร้านขายของได้เปิด ร้านได้นะครับทำธุรกิจได้ก็ระมัดระวังแล้วก็อยู่ภายใต้มาตรการสาธารณสุขด้วยแล้วกันครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ